เพชรกล้าที่จะหมุนปิงปองแล้วนะคะลูก จะหมุนปิงปองแล้วนะกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรกล้าด้วยนะคะ จะหมุนแล้วนะคะเพชรกล้าค่ะ แล้วนะคะเปลี่ยนปิงปองเป็น10ลูกแล้วนะคะแต่ละคน request อยากให้ใส่ครบ10ลูกมีเลข0ด้วยก็ใส่ให้แล้วนะคะ โอเคค่ะงวดที่แล้วเข้านะ เข้าเลขรองนะคะนี่
ครับผม แล้ว
87 แต่ไม่ได้วงไลท์
เข้า 8778นะครับ
7887นะคะเข้าตัวรองนะคะไม่ได้เข้าตัวเด่นไม่ได้เข้าตัวกันเข้าตัวรอง
ครับผม ครับผม ครับผม
ชอฝันเชื่อมั่นเสมอว่ามันจะอยู่ในกระดาษทอฝันในทุกงวด
ครับผม
แต่จะอยู่ตัววงกลมหรือนอกวงกลมมันคาดเดายากแล้วแต่ดวงของคนนะคะ มาค่ะ กุมารโรกุมารังเพชรใกล้สิริจิตังมหาลพังอมสวาหา โดนจิตโดนใจให้พี่หมุนมันแม่นนะคะลูกนะ นะคะ ให้พี่รวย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 เป็นร้อยล้าน10 ล้านบาท100 ล้านบาทกลับมารวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะคะลูกนะวันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์ที่16กันยาใช่ไหมคะ
ครับวันนี้คุณกินยาครับ
เอา 16กันยา2566นะคะงวดที่101แล้วนะคะลูกนะออกเลขอะไรให้ตรงๆแม่นๆแล้วนะคะ โดนจิตโดนใจที่เราฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ด้วยนะคะให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะลูกนะปิงปองใหม่ฉลองปิงปองใหม่ให้มันแม่นตรงๆนะคะลูกแรกออกมาเลยค่ะ น้องเลือกอยู่นะคะ ออกมาแล้วค่ะลูกแรก
อืม
นี่ อ่ะ
ลูกแรกออกมาแล้วครับลุ้นครับลุ้นลุ้น
นี่เลย งวดที่101ลูกแรกออกมาก็เลขนี้เลยค่ะ
ครับผม
เลข 0เราใส่เลข0ไป
ครับผม ครับ
ก็ได้เลข0มาเลย
ครับผม
นะคะอ่ะ มาดูว่า0อะไรนะคะ0ถ้าเติมขีดลงไปเนี่ยหัวกับท้ายก็จะเป็นเลข6หรือเลข9ได้นะคะตรงนี้แต่ว่าถ้าอยากยังไงอย่างทางที่ดีอธิษฐานกับน้องว่าให้มา0นะคะคราวนี้0เล่นง่ายมากมากเลยเนาะ 01ถึง09ใส่ไปเลยนะเดี๋ยวลองดูว่า
ครับ ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่งน้องจะให้อะไรนะคะเพชรกล้า0อะไรเหรอลูก 0อะไรเหรอคะ มาค่ะ แม่นๆตรงๆเลยนะคะ กุมาโรกุมารังเพชรกล้าอิทิสิตังมหาลาพังอมสวาหา ไม่ถูกไม่ได้นะต้องถูกเท่านั้นไม่ตรงไม่ได้นะคะ16กันยาหวยไทยหวยรัฐบาลไทยออกเลขอะไรคะหมุนมาเลยค่ะ เลยเห็นกันแล้วซะแล้วนะ
ใช่แล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อ่ะ0ลูกแรก0ลูกที่2คือ
อืม
02ค่ะ 02เดี๋ยวเราทอฝันตีความดูให้จบคลิปนะคะ
ครับผม
ดูให้จบคลิปแคปตรงนี้ไปก่อนนะคะ
ครับผม
แคปตรงที่จบคลิปเดี๋ยวทอฝันจะเขียนตีความให้02จะเป็น05ก็ได้ค่ะ2กับ5คล้ายกัน02จะเป็น02 20 05 50ก็ได้ค่ะ หรือ60เป็นเลข6ก็ได้เติมขีดให้มันหน่อยนะเติมขีดเติมหางให้มันนะคะเป็น62ได้นะคะ62ได้65ก็ได้เดี๋ยวรอเขียนสรุปให้นะคะหรือไปดูงวดที่2ก็ได้นะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ2 9 2ก็ได้นะคะเรา2ไปเป็น5ได้อีกแล้ว05ก็ได้นะ05 50ก็ได้นะคะอ่ะมาดูตรงนี้นะคะทอฝันให้ดูงวดที่2ด้วยนะออกเลขอะไรงวดที่2นะคะ ข้างบนออก55ค่ะข้างล่างออก29ค่ะ ข้างบนออก55ข้างล่างออก29นะคะปิงปองงวดนั้นเป็น22นะคะ แล้วแต่นะคะ ปิงปองงวดนั้นเป็น22นะคะ งวดนั้นก็ตรงนะหมุนได้22ออก55เพราะว่า2กับ5เลขคล้ายกันนะคะ แล้วแต่นะ ต่อมานะคะดูงวดที่20ค่ะเพราะหมุนได้2002ก็ดูงวดที่02กับดูงวดที่20นะคะ งวดที่20ปิงปองเป็น46ค่ะ
อ
ถ้าซื้อ 46 ระวังไปซื้อ49ด้วยนะคะแล้วก็ข้างล่างเป็น77นะคะงวดที่20
ื ม อืม ต้องคีปด้วยงวดนั้น
ใช่แล้วก็มีเลขข้างล่างก็เป็น55นะคะ
อืม
55เหมือนงวดที่2เลยเนาะ
ครับใช่
2255นี่ปิงปองอีกลูกหนึ่งเป็น55ลูกแรกเป็น46นะคะออก46นะคะ งวดที่20นะคะต่อมาดูงวดที่5หน่อยไหมงวดที่5เกี่ยวอะไรเพราะว่า2เป็น5ไง5เป็น2งวด02อาจจะไปถึงไปดูงวดที่5เป็นปิงปอง58นะคะข้างบนออก006นะคะหรือ
ครับ ครับ
06แล้วแต่นะไม่ได้เขียนครบทุกตัวนะคะ
ครับ
ใครที่ดูคลิปจนละเอียดครบทุกซอกทุกมุมเนี่ยก็ไปเลิกเล่นจับเอาเองได้ทอฝันก็เขียน58ไว้ในกระดาษด้วยนะคะ นะคะก็น่าจะมีประมาณนี้คงไม่ต้องไปดูงวดที่50หรอกมั้งน้องก็คงไม่ได้
ไม่ต้องดูหรอกครับ
ให้ยากขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
ดูก็ได้นะคะแต่ว่าทอฝันคงไม่ได้เขียนไป งวดที่
ครับ
50นะก็เป็น78ออกไปแล้วแล้วก็ปิงปอง50แล้วก็69กับ61ออก61ออก91ไปแล้วนะคะดูไปนะแต่คงไม่ได้เขียนครบทุกตัวนะคะ
ครับผม
50เขียนอยู่นะคะ78คงไม่ได้เขียนซ้ำนะคะ78 87นะก็แล้วแต่นะแล้วแต่ดวงแต่ให้โฟกัสงวดที่เป็นงวดที่2นะคะงวดที่2กับงวดที่20เนาะ
ครับ สอง อืม
งวดที่2เป็น29นะคะ29ก็เป็น26 29 26ตัวเลขคล้ายกันนะคะกับ 55
มันจะมาสองสองไหม
แล้วแต่
ไม่มา ไม่มาเบิ้ลนะ
เพราะว่าทอฝันเดี๋ยวเขียนเยอะก็หาว่าเลขเยอะแล้วแต่ดวงคนไปจับเอาเองกับงวดที่20ค่ะเพราะหมุดปิงปองได้20อาจจะไปดูงวดที่20ก็ได้นะ
ครับผม ครับ ครับผม
2002อาจจะงวดที่20ก็46 46 49ง่ายดีนะคะ
ครับ
อ่ะ
โอเค
46 49อ่ะเลขสรุปนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้นะมาก็มาไม่มาก็เล่นใหม่นะคะงวดที่101แล้วนะคะตรงกับวันที่16กันยายนนะคะเด่นค่ะงวดนี้ไม่มีตัวกันนะ เด่นก็คือ06ไม่ใช่ค่ะเด่นก็คือ02 05 62 92 65 95แล้วก็รองค่ะ42 46 49 45และ58ค่ะตัวที่ไม่ได้สนใจก็ไม่ได้วงตัวที่สนใจก็จะวงกลมกับดาวไว้ให้นะคะพี่เดชชอบเลขไหนมาถือแล้วพูดสิพูดตรงนี้พูดตรงนี้ ถือไว้
ครับ
งวดที่101แล้วพี่เดชไม่น่าเชื่อ
สำหรับผมนะครับอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับความชอบส่วนตัวถ้าถามว่าชอบเลขไหนนะครับก็แน่นอนครับหมุน02ก็ต้องชอบ02นะครับนี่ก็คือเลขที่1ที่ชอบแล้วนะครับแล้วก็ชอบ92นะครับเป็นเลขที่ชอบอยู่แล้ว92แล้วก็6595 6595ผมซื้อลอตเตอรี่มาก่อนล่วงหน้าแล้ว
ซื้อบ่อยมาก
ผมซื้อมาก่อนล่วงหน้าแล้ว2วันที่แล้วผมซื้อ65กับ95นะครับผมซื้อ65กับ95ไว้แล้ว
ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่นี่ต้องซื้อกับสถานีฉลากสถานีรางวัล
สถานีรางวัลครับสถานีรางวัลนะครับก็จะไม่ได้มีเป็นหวยชุดนะครับมีเป็นหวยใบเฉยๆถึงขายใบละ80 บาทได้นะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นหวยชุดเวลาจับมารวมๆกันเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนเยอะเพราะฉะนั้น ของสถานีรางวัลเราเนี่ยจะเป็นหวยใบเดียวครับก็ใบละ80 บาทนะครับ แต่อีกเลขหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือชอบส่วนตัวอาจจะไม่อยู่ในนี้ก็คือชอบ22ว่าตอนที่ตัวเองไม่สบายอ่ะตัวเองไปนอนห้อง1222นะครับ
อ๋อ
ก็มาเป็นความชอบส่วนตัว
22มันไปอยู่
ตอนที่เขาโรงพยาบาลนะครับเป็นไข้หวัดสายพันธุ์บีนะครับก็แบบว่า เขาเรียกว่าอิดโรยมากครับจึงต้องเข้า admit นะครับจึงต้องเข้า admit 1วันเต็มเต็มเต็มนะครับปัจจุบันนี้ก็หายดีแล้วนะครับหายเป็นปกติแล้วไม่มีไข้แล้วนะครับผมนี่ก็คือเลขที่ชอบนะครับนี่คือเลขที่ชอบก็คือ02นะครับ6292 6595นะครับแล้วก็เลขที่ตัวเองนอนที่ห้อง ก็คือเลข22ส่วน58ก็ชอบครับ58ก็ชอบก็คือตามทุกงวด <laughs> ตามทุกงวดนะครับอาจจะตามผมก็ได้หรืออยู่ในนี้ผมเชื่อว่าอยู่ในที่ทอฝันเขียนนี่แหละครับ
ใช่ทอฝันก็มั่นใจแต่ไม่รู้ตัวไหน
ใช่ครับแต่ไม่ทราบว่าตัวไหน
อาจจะ นอกวงกลมก็ได้นะนอกวงกลมก็มี42กับ58ที่สนใจ
ครับ ครับผม
นอกนั้นก็ในวงกลมแล้วก็ตัวกันพี่เดย์ทอฝันไม่ได้เขียนแต่แรกนะแต่ว่าเลขห้องพี่เดย์ที่นอนป่วยอยู่
ครับ ใช่
22เพราะมันไปชนกับงวดที่2นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ที่หมุนได้
งวดที่2 ที่หมุนได้22แล้ว55นะคะ
ใช่ครับใช่
แต่ข้างล่างออก29ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นะครับผมก็
นะคะหวังว่าคงจะถูกหวยกันนะของนะเนาะน้องเพชรกล้า
ใช่ ครับ ปรารถนาให้ทุกคนถูกนะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับถ้าเห็นคลิปของเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แล้วมีแปะปากมีปักลิงก์นะครับพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับมีปักลิงก์ให้ไปซื้อหวยให้ไปเล่นเว็บพวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
โอเคขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ
ครับรวยรวยครับ
รวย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 นะคะ ไปใกล้ทุกคนรวยด้วยนะคะไปใกล้ลูก